สวัสดีค่ะมาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะวันนี้จะพามาทำซุปไก่มันฝรั่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีหัวหอมค่ะแครอทค่ะมะเขือเทศนะคะแล้วก็ มันฝรั่งค่ะ แล้วก็ผักนะคะผักของเราก็จะมีหอมผักชีขึ้นช่ายค่ะ อันดับแรกเราก็จะปอก เปลือกของแครอทนะคะ แล้วเราก็จะหั่นแครอทค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นมะเขือเทศนะคะเราจะเอาตรงหัวมันออกนะคะ ผักเราจะไม่หั่นเล็กนะคะเพราะว่าเราจะต้มซุปอะค่ะ เราจะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ค่ะพอหั่นมะเขือเทศเสร็จนะคะเราก็จะตามด้วย หัวหอมใหญ่นะคะ อันนี้อาจะใส่2หัวนะคะวันนี้ค่ะ หั่นครึ่งค่ะแล้วก็หั่น4ส่วนนะคะตามไซส์ค่ะไม่ต้องหั่นเล็กนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาปอกเปลือกของมันฝรั่งนะคะ แล้วเราก็จะไปหั่นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราหั่นไว้นะคะ ตั้งหม้อน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ วันนี้เราไม่ได้โขลกสามเกลือค่ะ อาจจะใส่เป็นผงบดแทนนะคะ จะมีเกลือมีพริกไทยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น รากผักชีนะคะ เป็นผงของรากผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่คนอไก่ลงไปนะคะ ซุปคนอค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมบุบนะคะ ประมาณ 4-5 กลีบนะคะ พอหม้อของเราเดือดได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ วันนี้อาจจะใช้เป็นน่องไก่นะคะ ประมาณ 6 ชิ้นค่ะ ก็ประมาณครึ่งโลค่ะ น้ำหนักของไก่วันนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็จะปิดฝาไว้นะคะ ให้หม้อมันเดือด พอหม้อเดือดแล้วเราก็จะมาดูอีกทีนะคะ ขณะที่เรารอหม้อเดือดค่ะ แล้วก็จะมาหั่นผักต่อนะคะ อันนี้ก็จะมี ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ ขึ้นฉ่ายค่ะ ที่เราเก็บมาจากสวนหลังบ้านเราเลยนะคะ หั่นไม่ต้องใหญ่มากค่ะ หั่น พอดีค่ะ ผักก็จะมีหอมค่ะ มี มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตามด้วยเป็นแครอทนะคะ อันนี้เราจะต้มซุปนะคะ ค่ะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเปิดฝาหม้อออกค่ะ แล้วก็เบาไฟลงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวหอมค่ะ เพื่อเราใส่หอมใส่แครอทค่ะ ลงไปก่อนอันดับแรกนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ถ้าเราต้มเปื่อยๆนะคะ มันจะทำให้น้ำซุปของเราหวานนะคะ ค่ะ พอหม้อเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะตักฟองอากาศทิ้งค่ะ ตัก คราบน้ำมันนะคะ ทิ้งออกเพื่อเราจะให้น้ำเราใสนะคะ วันนี้เราจะไม่ทำเป็นน้ำข้นนะคะ เราก็เลยจะตักคราบข้างบน ตักฟองข้างบนทิ้งอะค่ะ ค่ะ พอหม้อเราเดือดอีกครั้งเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ เราก็จะต้มไปจนมันฝรั่งของเราเปื่อยเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตักฟองอากาศ ฟองคราบน้ำมันนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ พยายามตักออกเรื่อยๆเลยนะคะ พอเราเห็นว่าไก่ของเราแล้วก็ผักของเราสุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ วันนี้อาใส่ไป3ช้อนนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะใส่เกลือค่ะ ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วย ผง เขาเรียกว่าอะไร ผงคนอร์ของ รสไก่อะค่ะ ความหวานของผักมันจะออกมาค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะวันนี้ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อไว้นะคะ ให้มันเดือดอีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ต้มไปอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้มะเขือเทศมันเปื่อยค่ะ แล้วก็มีรสชาติของมะเขือเทศออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะตักเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาซุปของเรานะคะ ซุปไก่มันฝรั่งเทศของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า